สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูบนกันอีกคลิป ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย EP ที่ 3 แล้วเนาะ จับคู่กัน ประจำวันที่ 16/10/68 อ้าว สูตรไหนกันเนี่ย สูตรไหนกันแน่ 90 890 ย้อนดูที่ 50 63 56 31 45 78 แสนสองครั้ง หมื่นสองครั้ง 10 ล่าง หน่วยล่าง หมื่นสองครั้ง พันสองครั้ง ร้อย 10 110 เบิดสุดตัวเลยตัวนี้ หมื่นสองครั้ง พันสองครั้ง 110 บวก 6 คงที่อีก 5 5 2เป็น10 0 2ได้0บวก3บวก1คงที่ บวก1อีก0บวก2บวก3บวก5บวก6 5เอา แสนคูณ2 3บวก1เป็น4 5เขียนมาจอพี่พวกเนาะ ได้6 7เอา <laughs> ไม่ใช่ คนละสูตรกันจัง จับคู่คือ4 6 4 7 5 6 5 7 0บวก5บวก9เท่ากับ4 6บวก2คงที่4 6โอ้4 6 6 4 6ไว้ไรเนาะ <laughs> เลขออกไปที่4 6 เลขที่ออกคือ 0 7 4 6 4 6 5 8 เหมือนเดิมแสนสองครั้งหมื่นสองครั้ง 10ล่างหน่วยล่างบวก1คงที่ หมื่นสองครั้งพันสองครั้ง101ครั้งโอ้ครบชุด <laughs> เอาไปครบตัวเลย ก็คือ กระดาษจะพอวันแล้วนี่0บวก4บวก5 7 2 14 4 2เป็น8บวก6บวก4 98เอาไม่ได้บวก1ตัวนี้ 9บวก8เป็น7 78 78 78โอ้เวลา มื้อนี้คือยอดเยี่ยมเลยไปไหวจวดจวด78นะคะ89จับคู่ก็คือ78 79 88 89ใส่กระดาษ <laughs> ใส่กระดาษตัวใหญ่อะไรมันกระดาษไม่พอเลย7 2 14บวก4บวก9บวก4บวก9เลยจ้ะ4บวก4เป็น8 8บวก9เป็น7 7 8 9หลักร้อย ก็คือ 7 7 8 9 7 8เอา นี่เอาไปที่78อุ้ยกระดาษ <laughs> เห็ดยืดพอแล้วเนาะกระดาษจะไม่พอแล้ว จะเอาใหม่78 87 69 78 77 1 2แสน หมื่น บวก1คงที่7 2ครั้ง หมื่น2ครั้ง110บวก6คงที่ บวก6คงที่ตัวเดียวเลยจ้ะ นี่ก็เอาตั้งแต่8บวก8เป็น16บวก4บวก7บวก1บวก7ไม่ได้บวกคงที่นี่4 2 9 7 8จับกับ4 5 8 9เอา4ตัว จับคู่ก็คือ48 49 58 59หลักร้อยของเราก็คือ7 2 14บวก7บวก9ตัวนี้ กับตัวนี้ บวกกัน2ครั้ง7บวก4เป็น1 9บวก1เป็น10เอาแต่0มา0บวกไป2ก็คือ2หลักร้อยยังไม่ผิดผิดค่อยหาใหม่ จัดไปที่2 4 9 2 5 9ชอบ47แต่มันไม่มี47ตัดออกตัวหนึ่งไม่ให้มันเยอะเอาแค่4หาง ถ้าจะกันก็คือ ต้องเพิ่มตัวนี้แหละ บวก1บวก9มันจะได้7แต่ไม่เอา4หางนี่แหละ จัดไป2หาง0 4 9 0 5 9เพราะว่า8มันออกไปแล้วเนาะไม่เอา4 9 5 9กันไว้ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แต่5นี่มันจะ เป็นเลขดังอยู่แล้ว แค่นี้4 9ถ้า4จะมาหรือ5จะมา ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่าน หวุดหวิดไม่ถึง ขากอง เกือบไม่ได้เกือบไม่เห็นเกือบไม่เห็นเกือบไม่ได้ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า